โอ้ไม้มงคลสวยๆนะที่ชื่อว่าเศรษฐีเงินหนา วันนี้ออกดอกแล้ว ก็เป็นไม้ ใบที่สวยงามมากๆนะ ใบเขาใบหนานะเขาก็เลยเรียกว่าเศรษฐีเงินหนา
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้น้าเล็กพามาชมดอกของ ไม้มงคลนะไม้ประดับไม้มงคลที่ สวยงามนะ คือต้นเศรษฐีเงินหนาหรือว่า หน้าวัวใบนะก็เป็นไม้ตระกูลหน้าวัวนะนี่ฮะ ใบเขาสวยมากๆเลยฮะนี่ ใบใหญ่เหมือนใบสักเลยฮะนี่ นี่ ใหญ่มากๆเนี่ย ยาวเป็นเกินฟุตแล้วนะ สวยจริงๆฮะเนี่ยพวกไม้โชว์ใบเนี่ยถือว่า เด็ดเลยทีเดียวเนี่ย บางคนอาจสับสนในเรื่องของสายพันธุ์นะนะไอ้ ต้นตระกูลน้าเล็กตอนแรกก็คิดว่าเป็นฟิโลเดนดรอนนะ แต่พอศึกษาดูจริงๆแล้วมันก็กลายเป็น สายพันธุ์ของพวกหน้าวัวนะ นี่ เขาก็เรียกว่าหน้าวัวใบฮะ เป็นไม้ใบ สวยๆ ตั้งชื่อเป็นมงคลซะด้วยนะเศรษฐีเงินหนานะ ก็ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทองฮะ นี่โดยเฉพาะตอนนี้ออกดอกนะ เขาบอกเจ้าของจะโชคดีมีโชคมีลาภมาก็ลองดูกันฮะนะ น้าเล็กก็เคยพูดหลายครั้งแล้วว่าเรื่องของโชคลาภมันก็แล้วแต่นะแต่ว่า สิ่งที่เราได้ไม้มงคลมาเลี้ยงเนี่ย เห็นเขาสวยเขางามเนี่ยมันก็เป็นมงคลแล้วนะ นี่ เป็นไงฮะ สวยงามไหมล่ะ เห็นไหมใบเขาสวยเป็นมันวาว อันนี้ยังไม่ได้รดน้ำอาจจะมีฝุ่นหน่อยแต่ ถ้ารดน้ำแล้วจะใสปิ้งกว่านี้นะ นี่ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ